เวลา จำปา พอดี ทะลุ เรือใบ ไข่ไก่ สี่ห้า ท่าน้ำ ห่อผ้า เต้าหู้ ภายนอก วาดเขียน แผ่นป้าย เพื่อนบ้าน เกี่ยวข้อง โบราณ วิหค ทาสี หนอน เกรง
เวลา จำปา พอดี ทะลุ เรือใบ ไข่ไก่ สี่ห้า ท่าน้ำ ห่อผ้า เต้าหู้ ภายนอก วาดเขียน แผ่นป้าย เพื่อนบ้าน เกี่ยวข้อง โบราณ วิหค ภาพสี เกรง หนอน
เวลา จำปา พอดี ทะลุ เรือใบ ไข่ไก่ สี่ห้า ท่าน้ำ ห่อผ้า เต้าหู้ ภายนอก วาดเขียน แผ่นป้าย เพื่อนบ้าน เกี่ยวข้อง โบราณ วิหค ภาพสี เกรง หนอน
เวลา จำปา พอดี ทะลุ เรือใบ ไข่ไก่ สี่ห้า ท่าน้ำ ห่อผ้า เต้าหู้ ภายนอก วาดเขียน แผ่นป้าย เพื่อนบ้าน เกี่ยวข้อง โบราณ วิหค ภาพสี เกร็ง หนอน